ปกติสิฝันแม่น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อิหยังก่อนฮะ
พี่แจ๋นำโชคค่ะ
พี่แจ๋นำโชคอ๋
พี่แจ๋นำโชค
ค่ะ
อ
โอ้ แสดงว่ามี
มีที่เด็ดค่ะมีที่เด็ดค่ะส่วน
เลี้ยวส่วนตัว โอ้จิ
ครับ
ตัว
พี่แจ๋นี่ลงลงเลี้ยว
ค่ะ
ลงเฟซนะฮะ
ลงเฟซโอ้
โอ แจ๋นำโชค้
ค่ะแจ๋นำ
ส่วนมาก
อืม
โชคลงเฟซ
นี่ ได้เลขแล้วก็สิลงเฟซส่วนตัว
แม่นค่ะก็คนก็สิเอ่อถูกนำสองสองงวดสามงวดแล้วค่ะ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้บอกผู้ใดเนาะบัด
เออ
เออ
ที่นี่อ่างวดที่แล้วก็เลยได้บอกเพิ่น
อืม
หนึ่งเก้าห้าเพิ่นก็ว่าโอ้
โอ้ ออกตัวโตแต่ละ
แม่นค่ะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปซื้อแนวใดล่ะซื้อก็สิถูกหลายอยู่ค่ะเพิ่นก็
อืม
อืม
เลยอ่ายกที่ค่ะสองไร่นี่ให้สร้างเป็นวัด
โอ
ที่ส่วนตัวเพิ่นเล้ยบ่ค่ะ
ที่ส่วนตัวเพิ่นเลยเพิ่นได้เลขนี่แหละค่ะหนึ่งเก้าห้า
อืม ถือจนถวายที่
แม่นค่ะ
แสดงว่า
ถวายที่ให้สองไร่แต่ที่
เพิ่นสิได้หลายเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่บอกเนาะเพิ่นก็มีแต่บอกเขาแต่ว่าแค่ว่าเออเอาไปถวายให้วัดเลยสองไร่ค่ะ
อืมค่ะอืม
อ่าเฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นหลายเพิ่นว่าที่หม้องนี้นี่มันแพงอะนะเพิ่นก็เลยอยากถวายให้วัด
จ้า อืม
มันก็เป็นอ่ากุเก่านำค่ะ
อืม
มีฮอดกระดูกค่ะมีค่ะ
โอ้
กระดูกมีเอ่อของไหโบราณจั่งซี้ของ
ครับ
อืม
โบราณค่ะถ้วยจานชามจั่งซี้น่ะแต่กี้เพิ่นก็พากันไปขุดกันอยู่
อืม
สมัยแต่กี้เพิ่นว่าเนาะคนก็ไปขุดกันหลาย
อืม
จนว่ากรมศิลป์เขาเข้ามาค่ะบ่ให้ไปขุด
ก็คือว่าคือว่าได้ไปนอน
เจ้าของที่
ไปนอนไปนอนภูมิใหม่พร้อมบ่
ก็เลย แม่นค่ะบัดนี้อ่าเลยได้ไปนอนอยู่ภูมิใหม่หม้องที่ว่าเพิ่นสิถวายนี่ล่ะค่ะ
ครับ
อืมอืม
บัดนี้ฝันค่ะค่ะ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเอ่อเห็นสมเด็จย่าค่ะ ไปเข้าเฝ้าสมเด็จย่า
อืมฝัน
เพิ่นละหันมาแล้วโบกมือให้ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ
แล้วเพิ่นก็ย่างไปค่ะ
้ มาฝันดีแท้นี่
อืมฝันเห็นสมเด็จย่าโบกมือเข้ามา
ฝันดีเด้เพิ่นว่าเนาะ
ฝันดี
แม่นค่ะ
โอ
ฝัน
อืม
เพราะว่าบ่เคยฝันจักเทื่อค่ะ
้
เห็นสมเด็จย่านี่เนาะ มันก็เอ่อเป็นความฝันที่แบบว่า โอ้ตกใจอยู่เดะค่ะ ในความฝันก็ได้แล้วเพิ่นก็หันมายิ้มแล้วก็โบกมือให้
ครับ
ค่ะ ในความฝันงวดนี้ค่ะ
อื
ต่องวดเอาต่องวดเลยนี่แหละ
ม ครับ
ค่ะ เพราะว่าอยู่ภูมิเพิ่นก็น่าจะอ่าให้ต่องวดเฮานะคิดว่าตัวนี้ล่ะค่ะ
อืมพี่แจ๋ส่วนมากจะบอกคนในวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่แจ๋เป็นแม่บายศรีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะเฮ็ดบายศรีนำค่ะ
ครับ โอ
แล้วก็ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ว่าวุ่นวายกับไผเนาะผู้ใดถามก็จั่งบอกจั่งซี้น่ะค่ะ
้ ครับ อืม
ค่ะ ก็บอกเพิ่นเรื่อยอยู่
แต่รอบเมื่อกี้บอกเขาสามตัวโต๊ดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แม่นค่ะ มันเข้าสามตัวโต๊ดค่ะ
อืม
หนึ่งบอกเพิ่นหนึ่งเก้าห้ามันออกเก้าห้าหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับผมบอกถูกมากี่งวดแล้วครับขอโทษนะครับ
เอ่อสองสามงวดแล้ว
สองสามงวดแล้ว
ค่ะ แต่บางครั้งก็จะได้แค่สองตัวก็มี
โอ
ค่ะแต่งวดงวดเมื่อกี้เนี่ยได้เข้าสามตัวโต๊ด
้ ครับ
ค่ะ
ไม่ถือว่าแม่นเนาะ ครับนอกจากอ่ารัฐบาลแล้วยังมีที่อื่นอีกไหม
ก็มีค่ะหวยฮานอย
โอ
ค่ะหวย้ลาวจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ้ได้หมดใช่ไหมครับนี่
ค่ะ ได้ค่ะฮานอยกับลาว
ครับ
ค่ะ ว่าลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์เนาะ
ครับวันนี้ใช่ไหมแก
ค่ะ ค่ะมื้อนี้วันจันทร์
โอ
เพื่อได้เอาไปเป็นแนวทางซื้อลาวกันอีก
้ โอ้
มีตัวใดบ่บอกแหน่
ก็ในความฝันก็ว่าว่าตีเป็นอ่าเก้าสี่ห้า
อืม เก้าสี่ห้า
ค่ะ ในความฝันฝันเห็นสมเด็จย่าแต่ว่าผู้ใดก็ค่ะไปตีความฝันเอาก็ถ้าผู้ใดว่าตีเป็นเนาะค่ะ
เก้าสี่ห้า
ครับ
เพื่อว่าเออมักตัวใดก็ตีเอาตัวที่มักเจ้าของมักแหละ
ครับ
อายุเพิ่นจักปีล่ะค่ะอายุสมเด็จย่า
แต่ว่าทางนี้ เก้าสิบสี่บ่ค่ะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
โอ้
สี่
สี่เนาะ
มันตรงกันเลยนะฮะเนาะ
อืม เก้าสี่แล้วเพิ่นโบกมือแม่นบ่ค่ะเพิ่นโบกมือแบบใด
ค่ะ แม่นค่ะเพิ่นโบกมือให้จั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ยิ้มแล้วเพิ่นก็ย่างไป
โอ้ ก็เป็นหาบ่แห้งเนาะ
โบกมือนี่คือหาบ่
เออ
หา
เนาะ
เพิ่นโบกมือแหม
โบกมือเนาะ
ก็เลยตีเป็นเก้าสี่
โบกมือเนาะห้าเนาะ
เฮาเฮาไปตัดสองตัวก็สิเป็นเก้าสี่สี่ห้า
ห้า ค่ะ กับเก้าห้า
เก้าห้า
ค่ะ
มักตัวใดค่ะบัดนี้
ไปตัดเลนเอา ค่ะ
มัก
มักตัวใดบัดนี้
มักสี่หา
ก็ใจมักเนาะก็สิมักเก้าสี่
ครับ
มักเก้าสี่
ค่ะ
อืมสิวงกลมไว้เนาะค่ะเนาะ
งวดนี้ สองตัวมักเก้าสี่
กับตัวใดค่ะ ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวค่ะ
โอ
มักเก้าสี่
้ ชอบเก้าสี่
อื ม
ค่ะ
แต่ว่าการฝันเห็นสมเด็จย่านี่บ่น่าสิกลับหัวเป็นหกหรอกเนาะ คันฝันเห็นเพิ่นนี่สิเป็นเก้าแม่น
เพราะว่าเพิ่นกษัตริย์เนาะ ค่ะ
ครับ
น่าจะน่าจะเป็นเก้าแล้วบ่กลับแล้วค่ะ
ก็
คิดว่าเป็นเก้า
เป็นเก้าเนาะ
อืม
เอฟ ซี เคยฝันแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเพราะว่า ก็ส่งอยากตียากแน่เนาะ
ครับ
แม่นเพราะว่า
ค่ะก็เอาอายุเพิ่นไปเลย
อ่า แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังเดะยกมืออย่างเดียวบ๊ายบายให้จั่งซี้อย่าง
อืม
อืม
เดียวแหมเราก็บ่รู้ความหมายของเพิ่นเนาะเราก็ตีแบบเออตามที่ความหมายของเราเข้าใจ
ครับผม
เราก็ตีเป็นเก้าสี่ห้าค่ะ
ค่ะ คือว่าบ่ต้องกลับเป็นหกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะบ่กลับหัวค่ะ
เพราะว่าคันฝันเห็น สมเด็จย่านี่นะจังได้ก็ต้องยืนพื้นเก่าเนาะ
แม่นแม่นค่ะยังไงก็เก้าเพราะว่าสายกษัตริย์
บัดนี้ ซื้อจักเที่ยบ่ค่ะพี่หรือว่าบอกเขาอย่างเดียว
ก็ส่วนมากก็มีแต่บอกค่ะ
อืมแล้วแต่เขาสิทำบุญนำ
ค่ะ แม่นค่ะแล้วแต่เพิ่นสิทำบุญนำ
ตอนนี้สิเฮ็ดหยังค่ะตอนนี้มีแนวเฮ็ดบ่
ก็เพิ่นก็ถวายที่แล้วก็สิสร้างนั่นตั่วบัดนี้
อืมก็พี่ก็เลยสิไปร่วมบุญนำเพิ่น
ค่ะ แม่นแม่นค่ะก็สิไปร่วมนำเพิ่น
ไปสร้างสร้างวัดเล่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะสิสร้างเป็นวัดล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นใจเพิ่นอยากให้เป็นที่สองไร่นี่ให้เฮ็ดเป็นวัดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แต่ว่าสองละสองไร่มันเฮ็ดวัดบ่ได้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์ก่อน
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละครับ
อ๋
ที่ว่าได้ยินเพิ่นเว้ามาใช่
โอ้ครับต้องก็ต้องสามไร่ใช่ไหมอาจารย์
โอ้
โอ
แสดงว่าเพิ่นต้องถืออีกถวาย
้
แม่น
อาแม่น
อีกเด้นี่เนาะ
แม่น
แสดงว่าต้องถูกอีกต้องถวายอีกแม่นค่ะงวดนี้
งวดนี้นะแจ๋เนาะ
งวดนี้ค่ะ
โอ
เอาไปต่องวดเลย
้
แต่ว่าคันซื้อเองนี่พี่แจ๊ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ค่ะ
โอ
ซื้อบ่ได้
้ค่ะ
ส่วนมากก็จะบอกคน ฝันแล้วก็จะบอกค่ะ
ค่ะ
ความฝัน ค่ะ สิได้นำความฝัน
คือ จะบอกอย่างเดียว
แล้วค่ะ บ่ซื้อ เจ้าของบ่ซื้อ
อืมพี่เพิ่นจะเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากก็สิเขาถูกก็จังมาให้ทำบุญนำจั่งซี้แม่นบ่จ้า
ค่ะ แม่นค่ะแม่น ส่วนมากก็ถูกแล้วก็มาทำบุญนำ
มากเป็นจั่งซั้น
เราก็ไปเฮ็ดบุญต่อจั่งซี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราไปเฮ็ดบุญต่อ เพราะว่าทางนี้ก็มักไปอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
ไปทำบุญหม้องนั้นแหน่ หม้องนี้แหน่ ไปเรื่อยค่ะ การทำบุญ
ครับเก้าสี่ห้าอืม
ค่ะ
งวดนี้ก็ขอให้บอกถูก
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้
แต่ว่าก็เอฟ ซี ก็ตีช่วยกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ว้าวถูกจนถวายที่สองไร่นะฮะให้วัดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาเฮ็ดให้เอฟ
แต่ว่าถ้า
ซีเบิ่งอีกแม่ค่ะถ่ายคลิปว่าสมเด็จย่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเว้าหยังบ่
เขาโบกมือโบกมือแบบไหนฮะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังแหมค่ะ
เพิ่นเฮ็ดท่าใดเพิ่นเฮ็ดท่าใด
เพิ่นย่างเพิ่นย่างกายมาแม่นบ่ เรานั่งอยู่ค่ะเพิ่นก็หันมาแล้วเพิ่นก็โบกมือ
อ่า
แล้วเพิ่นก็ยิ้มให้แหมค่ะ จั่งซี้
เออ
เฮ็ดให้จั่งซี้อย่าง
เห็น
อืม
เดียว แล้วเพิ่นก็
แต่เลขห้าแล้วเนาะ <laughs> โบกมือเนาะ
ค่ะแล้วเพิ่นแม่น เพิ่นโบกมือให้จั่งซี้แหม แล้วเพิ่นก็ย่างไปกลับค่ะ
โอ้
ออกไปเลย
ซ้ำนั่น
แม่นค่ะ บ่ได้เว้าบ่ได้ค่ะ
สมเด็จย่าก็เป็นเก้าแล้วมือก็เป็นห้าก็เป็นเก้าห้าบัดนี้อายุเพิ่นเก้าสี่
เก้าห้า
ค่ะ
ก็เลยมีห้าใส่นำ
แม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นโบกมือเดะ
อื
อื
ค่ะก็เลยตี
ม
ม
ว่าเป็นห้าจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะอืมสู้
ครับ ถือว่าฝันดีนะครับพี่แจ๋ถือว่าฝัน
ค่ะ
ยกให้เบิ่งเลยค่ะบาด
ดีนะฮะ ฝันเห็นกษัตริย์เนาะ
ฝันดีมากเลยสิบ่แตกสามพุ่นบ่พี่น้อง
ครับผม อืม
มันมาแต่พี่น้ำแน่เด้อ
เอาแคปหน้าจอนะครับผม
โอ้ยคอยเลี่ยนมา
อันนี้ฝันดีแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือความฝันนะคะ
แคปหน้าจอไว้นะฮะแนวทาง
เก้าสี่ห้าเก้าสี่
เป็น
ค่ะ
สี่ห้าเก้าห้านะคะเป็นแนวทางมักจังตามเนาะค่ะเนาะ
ทำให้ทั่วๆหน่อย
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความฝันเนาะพี่แจ๋เนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือต่องวด
เก้าสี่ห้าเก้าสี่สี่ห้าเก้าห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพี่แจ๋นี่ก็เป็นแม่บายสีอยู่แล้วก็ได้เดินทางไปตามวัด
ค่ะ ค่ะ
ไปงานบุญต่างๆแล้วก็ได้เจอภูมิ
ไป ค่ะ ไปงานบุญแหน่ ไปเฮ็ดบายศรีแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ
อ
ในืภูมิวัดบางเทื่อถ้าเพิ่นจะให้ก็คือมาในความฝันค่ะ
ม โอ้เป็นเป็นความ
ไปเฮ็ดบายสี
ภูมิวัด
ฝัน
พร้อม
ค่ะ
แม่บายสีนะคะ
แม่นค่ะ
ครับ
เป็นแม่บายศรีนำเพราะว่าก็จะไปทั่วสารทิศจั่งซี้ค่ะ
อ่าแอดมิน
ไปนอนอยู่ภูมินั้นภูมินี้แหน่
โอ
ค้รับ
ค่ะ ก็
ก็เลยมีเส้นฝัน
แม่นค่ะ เพราะบางภูมินี่เพิ่นก็จะให้ บางเทื่อก็ให้เป็นตัวเลขมาเขียนให้ก็มีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ บางเทื่อก็เนี่ยให้เป็นปริศนาจั่งซี้ล่ะค่ะ
อื
ในความฝัน
มครับผมเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่แจ๋เนาะค่ะ พี่แจ๋นำโชคเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ